แฟนคลับจีนจิกหมอนไมค์ออมฟินลืม
ส่วนตอนนี้ค่ะ ส่งตรงจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ กับงาน ไมค์ ออม First Asia Tour Fan Meeting ค่ะ ที่บอกได้เลยนะคะ ว่างานนี้เนี่ยแฟนๆ ได้ฟินลืม
บรรยากาศคึกคักตั้งแต่หน้างานเลยนะคะสำหรับงานไมค์ออม First Asia Tour Fan Meeting ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ เพราะตี๋หมวยคนรักไมค์ออมต่างสนุกสนานกับการอุดหนุนของที่ระลึก ที่สาวออมสุชาทำขึ้นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น photobook ปลอกหมอนหรือผ้าห่ม จนขายแทบไม่ทันเลยทีเดียว แล้วเสียงกรี๊ดก็ถล่มทลายเมื่อเปิดงานพร้อมด้วยภาพสาวออมในชุดนอนสีชมพูหวานแหวว กระโดดลงจากเตียงอย่างนี้ค่ะ ปล่อยให้สาวออมโกยเรตติ้งไปล่วงหน้าแค่แป๊บเดียว พระเอกคุณพ่อหน้าใส mike pirat ก็ออกมาโชว์สเต็ปแดนซ์เบาๆ แต่ดูท่าว่าจะบาดใจสาว ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากคนรักไมค์ออมได้แบบสุดๆ ก็เห็นจะเป็นตอนที่ทั้งคู่ร้องเพลงคู่กันเวอร์ชั่นภาษาจีน หยอกเย้าจนแฟนๆฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ และที่ทำเอาแฟนคลับลุ้นจนนั่งแทบไม่ติดเก้าอี้ ก็คือช่วงเฟ้นหาผู้โชคดีสองคนมาร่วมรำไทยกับไมค์ออมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหนุ่มไมค์ที่ช่วยดัดมือให้แฟนคลับด้วย แหมงานนี้บอกได้คำเดียวว่า บรรดาคนรักไมค์ออมที่นั่นเขาฟินกันสุดๆ เลยไม่พลาดเรียกร้องให้พระนางคู่จิ้นชาวไทยไปจัดแฟนมีตแบบกันเองอย่างนี้อีกค่ะ
โอเคป่ะอย่างเงี้ย 可以吗？可以吗？